เชิญท่าน ค่ะ
น้องเมืองเทพเลย
ให้พอมีกำไรเหลือ
ใช่
เพื่อดูแลครอบครัวดูแล
แล้วก็ต้องมีความมั่นคงมีความมั่นคงนะครับ
ค่ะมีความค่ะ
ความมั่นคงว่าอาจจะมาสนใจศักยภาพที่ที่เลือกก็ได้ ถ้าเรา
ทีแบบกลุ่มนี้ได้เพราะเสียคนเดียวโดนยกเลิกทั้งใบนะคะ นั้นเนี่ยหัวใจลาดค่ะโดยที่เราเนี่ยมี จี เอ พี กัน เกือบทุกคนนะคะ
เจพี
ค่ะผ่านบริษัทผู้ส่งออกนะคะไปยังประเทศเกาหลีนะคะขายไปที่ญี่ปุ่นนะคะโดยส่วนใหญ่เราผ่านบริษัทสยามเอ็กซ์ปอร์ตมาร์ทนะคะแล้วไปน้ำชลบุรีอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอยากจะรู้ว่า มะม่วง
อย่างเงี้ยหนูอ่ะ นะคะ ออกไปรับใช่ไหม
เขาอยู่ไหนครับ
เนี่ยกำลังจะเลี้ยวเข้า